ตอบคำถามให้กับคนที่สงสัยว่าตอนนี้สินเชื่อบิลค่าไฟที่เอาไปยื่นกู้กับทางเมืองไทยแคปิตอลเนี่ยยังสามารถยื่นสมัครได้อยู่ไหมแล้วยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่าเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยมีคนใช้สินเชื่อตัวนี้อยู่นะแล้วเขาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มวงเงินทีนี้หลายคนที่แบบอยากจะเป็นสมาชิกใหม่เข้าไปมาสมัครได้หรือเปล่าผมตอบคำถามให้แบบเคลียร์เลยนะครับคุณผู้ชมว่าแท้จริงแล้วเนี่ยไอ้เจ้าบิลค่าไฟที่เราใช้ในการกู้กับทางเมืองไทยแคปิตอลเนี่ยนะครับผมซึ่งมันเริ่มให้บริการมาตั้งแต่ช่วงโควิดนู่นเลยนะเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว แล้วมันก็ใช้แค่บิลค่าไฟที่เดือนหนึ่งเกิน300 บาทในการสมัครนะครับผมแล้วก็เอาบัตรประชาชนของเจ้าของบ้านไปเจ้าของที่แบบชื่อในบิลนะไปทำการยื่นสมัครแล้วคุณก็จะได้รับวงเงินคือตอนนั้นให้สูงสุดคือ 5,000 บาทบ้านละ 5,000 บาทก็คือหลังละ 5,000 บาทต่อบิลค่าไฟหนึ่งนะคุณก็ไปยื่นสมัครไปแล้วคือมันไม่ได้ดูสิทธิ์อะไรเยอะนะฮะพิจารณาแบบผ่านง่ายมากตอนนั้นก็มีคนผ่านเยอะแยะมากมายแล้วทีนี้ปัญหาคือ พอผ่านช่วงเวลามาสักระยะหนึ่งเนี่ย เขาก็เริ่มมีบางสาขาที่เขายุติการให้บริการ เหตุผลเพราะว่ามีคนก่อนๆหน้าไปกู้มีคนก่อนหน้าไปยืมแล้วมันไม่ค่อยส่งบางที่ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการไม่ชำระคืนบ้างอะไรบ้างคือมันก็ค่อยๆทยอยปิดไปเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้เนี่ย มันยังคงมีให้บริการอยู่นะครับคุณผู้ชมแต่คนที่จะสมัครใหม่เนี่ยคือยากแล้วน้อยสาขามากๆที่เขาจะรับเพราะผมไปสำรวจดูแล้วนะครับผมที่นี่เนี่ยจากเมื่อก่อนเคยมีอยู่หลายสาขาเลยตอนนี้น่าจะเหลือแค่ที่เดียวนะที่แถวๆบ้านผมนี่แหละมันเหลือแค่ที่เดียวแล้วที่อื่นก็คือตอนนี้เนี่ยจะมีแค่ลูกค้าเก่าเท่านั้นที่เขาส่งดีๆส่งตรงเวลาจากยอด 5,000 บาทในวันนั้นเขาขยายวงเงินไป 20,000 แล้วนะครับคุณผู้ชมนะล่าสุดก็มีคนใน YouTube ที่เป็น FC เรามานานเนี่ยเขามาบอกว่าตอนนี้ยอดเขาได้ประมาณ 11,000 บาทแล้วหลังจากการที่เขาใช้งานส่งต่อดีๆมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเข้าไปใช้บริการตรงนี้ณเวลานี้ยังไม่มีให้บริการแต่คาดว่าน่าจะมีแน่นอนในโอกาสข้างหน้าเพราะว่าไอ้เจ้าสินเชื่อตัวนี้เนี่ยวงเงินไม่สูงมากแต่ว่ากลับได้กระแสตอบรับที่ดีและมีคนเรียกร้องให้เปิดเยอะเพราะว่ามีคนอยากได้วงเงินแบบฉุกเฉินแบบนี้นะครับคุณผู้ชม มันไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันมันใช้แค่บิลค่าไฟอ่ะแต่ว่าปัญหาคือบ้านหนึ่งอ่ะได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะใช้วงเงินตรงนี้นะรอดูว่ามันจะมีสินเชื่อแบบนี้มาอีกหรือไม่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณสามารถติดตามช่องของเราได้เพื่อให้คุณที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับข้อมูลดีๆแบบนี้ผมจะอัปเดตให้คุณเรื่อยๆนะต่อจากนี้ไปคือถ้ามีข่าวเด่นประเด็นร้อนหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อวงเงินต่างๆจะมาอัปเดตให้คุณแบบทันท่วงทีนะฮะเพราะว่าตอนนี้คือผมค่อนข้างลงตัวแล้วในส่วนของออนไลน์ของผมที่ผมทำอยู่เนี่ยนะครับผมตอนนี้ลงตัวแล้วนะก็เลยมีโอกาสที่จะมาได้พูดคุยกับคุณผู้ชมนะครับและก็หวังว่าคลิปนี้จะตอบข้อสงสัยให้คุณหายสงสัยนะจะได้ไม่ต้องไปโดนมิจฉาชีพหลอกนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ